จ้ะ โอ้โห คนเยอะมาก ขึ้นรถนะคะพี่ๆ โอ้โห แบบเยอะจัด เยอะสุดๆ อะ เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ชอบที่ประเทศไทยแบบเรียงแถวกันเป็นระเบียบมาก เรียงแถวกันขึ้นรถ โอ้โห เต็มรถเลย เยอะมาก ต่อคิวกันรอรถไฟฟ้านะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆ ก็คือสบายดีนะจ๊ะทุกคน ก็คือตอนนี้น้องนุ่นอยู่ที่ BTS อุดมสุขแล้วจ้ะ แม่นแล้วจ้ะ ก็คืออยู่ที่ BTS อุดมสุขนะคะ พี่ๆ ก็มาดูกันว่าน้องนุ่นจะไปจาก BTS บางนาใช่ไหม ไปที่สยามสแควร์ ไปที่สยามสแควร์ ไปที่ใกล้ๆ กับ BTS สยามสแควร์ค่ะ ก็คือไปลงตรงนั้น มาดูกันว่าจะหมดกี่บาท แล้วต้องเดินทางยังไง อีหยังประมาณเนี้ย เบิ่งนำกันจ้า ไปคนเดียว นุ่นก็จะขึ้นไปแล้วจ้ะ เดินไปตรงนี้ไหม แม่นแหละ น่าจะย่างเดินไปตรงนี้แล้วจ้ะ เชื่อปะ บนหลังคาที่น้องนุ่นอยู่เนี่ย จะมีรถไฟฟ้าวิ่งอยู่นะคะพี่ๆ จะมีรถไฟฟ้าวิ่งอยู่ด้วยจ้ะ แม่นบ่เนาะ มาถึง น้องนุ่นมาถึงหรือเปล่าอ่ะ แป๊บนึงนะ ไปถามกับเจ้าก่อน โอ้โห จะมีสองชั้นนะคะพี่ๆ ทำได้ไงอะ รถไฟวิ่งอยู่บนหลังคา พี่ๆ ค่ะ เมื่อกี้อะน้องนุ่นไปผิด คิดว่าไปตรงนู้น คิดว่ามีเคาน์เตอร์ที่ซื้อบัตรอยู่ ซื้อตั๋วอยู่ตรงนู้นนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ค่ะ ก็คืออยู่ตรงนี้ เที่ยวจนหูยุงมาเลยเนาะ นี่ก็ได้บัตรมาแล้วค่ะ ไปกันเลยว่าจะ เปิดตรงนี้ เข้าไป ลงตรงสยาม แล้วก็มาดูป้าย ก็มาเบิ่งป้ายว่า โอเคค่ะ ไม่ใช่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้กัน หรือว่าเราจะถาม ตรงสยาม ไม่มี นี่ไง ก็คือน้องนุ่นจะขึ้นมาฝั่งนี้แล้วจ้ะค่ะพี่ๆ ขึ้นไปรอรถกันเลย จะเป็นรถไฟฟ้า BTS อยู่ที่บางนา จังหวัดอุดมสุขนะคะพี่ๆ อยู่ที่บางนาค่ะ รถมาพอดี โอ้โห พี่ๆ MRT ห้าง BTS แตกจ้า โอ้โห แบบคนเยอะมาก เขาจะไปไหนกัน โอ้โห แบบเรียงแถวกันต่อคิวขึ้นรถนะคะพี่ๆ โอ้โห แบบเยอะจัด เยอะสุดๆ อะ เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ชอบที่ประเทศไทยแบบเรียงแถวกันเป็นระเบียบมาก เรียงแถวกันขึ้นรถ โอ้โห เต็มรถเลย อยู่ที่ BTS สยามนะคะพี่ๆ ตรงนี้อยู่ที่ BTS สยาม น้องนุ่นมาถึงสยามแล้วเด้อจ้ะ โอ้โห คนเยอะมาก เต็ม เข้าไม่ได้ โอ้โห คนเยอะมาก ที่ใช้บริการ BTS รถไฟฟ้านะคะพี่ๆ เยอะจริง คนเยอะขนาดนี้แต่เพิ่นก็ยังเป็นระเบียบเนาะจ้ะ คนเยอะขนาดนี้แต่เพิ่นก็ยังเป็นระเบียบ ต่อคิวขึ้นรถอีหยังประมาณเนี้ย ต่อคิวเหมือนเดิม คนเยอะมาก ต่อคิวกันรอรถไฟฟ้านะคะ โอ้โห ของจริง น้องนุ่นกะสิลงไปแล้วจ้ะ นี่ก็อยู่ที่สยาม น้องนุ่นก็มาฮอดแล้วเนาะจ้ะ ก็จะออกไปละทีนี้ นี่คือบัตร เราจะได้แตะออกเลยค่ะ เดี๋ยวถาม รปภ. ก่อนเนาะว่าออกทางไหน ก็คือน้องนุ่นจะไปสยามสแควร์เนาะค่ะพี่ๆ ก็ถามเขาเจ้าอะ มาก็ถามเขาเจ้าว่า แบบ ถ้าหนูจะไปสยามสแควร์อย่างแบบเนี้ย ต้องออกทางไหนคะ อะไรประมาณเนี้ย เราสามารถถามได้ คนไทยใจดีค่ะ รับรองไม่หลงแน่นอน อ๋อ น้องนุ่นลืมบอกไปเนาะจ้ะ ก็คือน้องนุ่นนั้นมาจากบางนา จากบางนามาจากอีหยังนะ สถานีอุดมสุขบางนา มาถึงอันสยามสแควร์ หรือว่าลงที่สยามอีหยังประมาณเนี้ย น้องนุ่นเสียเงิน 62 บาทเด้อจ้า ค่าการเดินทาง แต่ก็สะดวกมากเลย สะดวกมากๆ ถึงแม้จะไกลก็สะดวกมาก ตอนนี้เนาะ น้องนุ่นก็ฮอดสยามสแควร์แล้วจ้ะ ก็คือกำลังจะเดิน ไปเดินที่ถนนสยามสแควร์นะคะพี่ๆ รู้สึกว่า คลิปนี้น้องนุ่นก็สิจบไปแล้วจ้า การเดินทางของน้องนุ่นเนาะจ้ะ ก็คือแบบว่าจากสถานีอุดมสุขที่บางนา มาถึงสยามสแควร์นะคะ ก็คือเสียค่าเดินทางแค่ เป็น BTS นะคะพี่ๆ รถไฟฟ้า BTS เสียแค่ค่าการเดินทาง 62 บาทเองจ้า ก็จะถูกกว่ารถอย่างอะ แท็กซี่ หรือว่ามอเตอร์ไซค์อย่างประมาณนี้เนาะจ้ะ ก็จะถูกกว่านะคะ คลิปนี้น้องนุ่นก็สิจบไว้เพียงเท่านี้นะจ้า ฝากชมคลิปต่อไปเด้อจ้า ก็คือไปแล้วเด้อ สบายดี